สวัสดีครับผมอยู่ในเกม Dragon Marked for Death ครับ อยู่ใน Quest Ancient Gods นะครับ ตัวต่อไปเนี่ยผมจะพาไปลุยกับบอสตัวที่ สิบหก แล้ว ลุยเลย ไอตัวนี้คือแบบเล่นแรกๆนี่บอกเลยนะปวดหัวกับมันมากอะ่ะ กระโดดดุกดิกดุกดิกจับจังหวะยากชิบเป๋ง แต่พอเล่นมาหลังๆเนี่ย หลังจากที่ได้สู้กับมันหลายๆรอบเนี่ยผมก็ รู้สึกว่ามันไม่ยากนะ เราแค่ต้องทุยลิ้นพัน <laughs> จะบอกว่าเราแค่จะต้องตีมันจังหวะที่มันเอาระเบิดออกมาครับ เพราะว่า มันจะทำ damage เยอะมากครับ นี่ครับจังหวะนี้ อ้าว ไม่เอาระเบิดไว้กลายเป็นผลไม้ซะงั้น แล้วก็อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดให้มันกินผลไม้ได้นะ เพราะว่าเลือดมันจะเพิ่มเยอะมาก นี่ระเบิดอย่างนี้ โดนไปดิ ถ้าเกิดมันตั้งโล่อย่างนี้ก็เตรียมตัวเลยครับ บันเทิงแน่นอน <laughs> เพราะว่ามันใช้ท่าไม้ตายมานั่นเองนะฮะ เอ้าโถเอ้ยโดดไม่ขึ้น แหมจะกินแต่ผลไม้นะเฮ้ย ไม่เอาระเบิดออกมามั้งอ่ะ โดนไปดิโดน เอ้ย โอ้โห ชิวๆครับตัวนี้ ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้แล้วต้องการจะปลดล็อก bandit นะครับ ก็ต้องมาสู้กับมันนี่แหละ quest ของมัน แรกๆอาจจะยากหน่อยนะครับ แนะนำให้เก็บเลเวลสูงๆครับ จะได้สู้กับมันแบบง่ายๆหน่อย เกมนี้เลเวลมีผลนะครับ เพราะว่ายิ่งเลเวลสูงเนี่ย เราจะยิ่งใส่ของดีๆได้นะครับ ระเบิดเหรอ โอ้โห หนีไม่ทันด้วย อ่า นี่ครับ มันใช้ท่าอีกแล้ว เชือบเชือบไม่โดนไอ้น้อง ตายซะ โห กระโดดเก่งจริง ไอหมาป่าเมื่อกี้กระโดดเก่ง ไอ้นี่กระโดดเก่งกว่าหมาป่าตัวเมื่อกี้อีก เรียบร้อยนะครับ โหเป็นไงกล่องสมบัติสี่กล่องนะครับ ยาวๆครับเก็บคริสตัลได้แบบยาวๆเลย ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนจินริวครับแต่ว่าถ้าโจมตีเนี่ยเยอะกว่านะครับแล้วก็อึดกว่า โหมังกรลุยเลยบวกดิมังกรเงี้ย <laughs> โอ้โห อึดจริงๆ หุยตกใจหมดเลย ถ้าเกิดใครมาสู้กับมันแล้วไม่มีอุปกรณ์ป้องกันการติดเอ่อตัวชานะครับแนะนำว่าให้พกยามากินนะครับยาแก้สถานะชานะครับไม่งั้น จะทำอะไรมันไม่ได้เลยคือแบบเราจะยืนนิ่งๆอย่างเดียวเวลาโดนโจมตีอ่ะ โอ้โหโดนหินอีก <laughs> มันยิงมังกรผิดด้านเว้ย <laughs> ตายไหมเรียบร้อย สี่กล่องสี่กล่อง ตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะครับ อยู่ใน quest โซวีเซลนะผมโคตรชอบแบบเพราะว่าอาวุธดีๆก็ drop จากด่านนี้เยอะนะครับ drop จากบอสตัวนี้เยอะเหมือนกัน อุ้ย นึกว่าพ้นนะนะเมื่อกี้ ไอ้ท่านี้ผมยังหลบไม่ได้ทีนึงอ้าวโอ้โหนึกว่าหลบได้แล้วโดนอีก กำลังจะดีใจเลยว่าหลบได้แล้ว โอ้โห โอ้โหโชว์สเต็ปในการหลบพายุ ถ้ามันปักดาบลงพื้นเนี่ยให้กระโดดข้ามหัวมาเลยนะ ถ้าไม่โดดข้ามหัวเนี่ยยังไงก็โดนครับ แบบนี้กระโดดข้ามหัว เฮ้ยดาบจะหายแล้ว ผมนี่เก็บทุกเม็ดเลยว่ะไม่หลบเลย <laughs> เห็นคนอื่นเขาเล่นกันเนี่ยโหหลบโคตรพิ้วอะทำไมผมโดนเอาโดนเอาวะ โดนไปดิ หลบไงวะท่าเนี้ย <laughs> หลบไม่พ้นสักทีนึง เอ้ยลูกแก้วมา เชบเชบเชบจะตายแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โหเรียบร้อยโดนปั่นจนตาย นี่ครับบอสตัวแรกที่ผมบอกว่าต้องใช้ เอ่อธาตุลมนะครับในการโจมตีมันนะครับ เพราะว่าไอ้แมลงสองตัวนี้แหละเวลามันโดนเราเป่าปุ๊บเนี่ย มันจะบินกลับไปโจมตีลูกพี่มันนะครับแบบนี้ดูดูดูปังโดนทีละเจ็ดพันแน่ เฮ้ยผมใช้ไม่ทันปะโถ โอ้โหเสียแมลงไปเลย ไอ้ตัวนี้ตอนผมเจอครั้งแรกๆนี่แบบบอกเลยว่าโหดมากอะ แล้วแถมไปเจอมาในดันเจียนเก็บของเทพๆด้วยนะ อืม ไปกัดลูกพี่เองซะ เรียบร้อยครับ ตัวที่สิบเก้า อ่าตัวที่ยี่สิบครับ ก็เป็นบอสของเกมนี้นะฮะ เฮ้ย โดนแทงง่ายๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ตัวนี้แบบเราฝึกฝีมือมาจนชินแล้วนี่ ชิวๆตัวนี้ครับ รู้จังหวะหมดแล้วครับตัวนี้ อ้าว กลับร่างว่ะ <laughs> ชึบชึบชึบเฮ้ย ลูกแก้วมาแล้ว ต้องเก็บลูกแก้วไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเจอร่างสองของมันเนี่ย เราจะทำ damage ตอนต้นต้นเกมได้ดีมากเลยนะ ตายซะน้อง เฮ้ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอบอสเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็ยิงดาบไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ยืนรอมันครับ ว่ามันจะใช้ท่าอะไร โอ้ มันใช้ท่านี้ครับ ก็เก็บดาบเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ท่าพ่นไฟเนี่ย โห เราสร้าง damage ได้ดีมากอะ เลือดอาจจะเหลือครึ่งหลอดตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยก็ได้นะครับ มาใช้อะไรตอนนี้เนี่ยพ่นไฟเนี่ย ชึบ โหแป๊บเดียวบอสจะตายแล้วอะ เฮ้ย ผมปิดเกมได้เลยนะเนี่ย โอเคครับ ครบแล้วนะครับ บอสชั้นที่ ยี่สิบ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็เป็นชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงชั้นที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก็เป็นบอสสุดท้ายของเกมแล้ว คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ